เป็นไง เป็นไง กินยัง หนูได้กินยังคะ
สามคนนี่ก็ สนใจน้องหลังบ้าน
เสือใหญ่ เลี้ยงน้องหน่อย ไม่เอาเสือใหญ่ออกมานี่ งั้นออกเลยเสือใหญ่อะ ออกจากห้องเลย เฉาก๊วยเลี้ยงน้องหน่อยนะ ลูกมา มาลูกมา ไม่ต้องกลัวนะ เออ เล่นบอลก็ได้ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เออ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก อยู่ในนี้แหละนะ เออ เออ เออ
ตกแมวละหนึ่งตัวสีน้ำตาลคอขาวนะคะ เห็นอยู่ตัวเดียวเมื่อคืนก็เลยเปิด เปิดกระจกให้เข้ามา แล้วทีนี้ก็ตะกุยตะกายทั้งคืน มุ้งลวดขาดวิ่นเลย ช่างมัน ตัดสินใจจะให้อยู่ในนี้แหละ นี่ให้เฉาก๊วยมาเป็นพี่เลี้ยง
มาลงมาข้างล่างมาลูกมา ไม่ต้องกลัวหรอก บ้านนี้ไม่มีใครทำอะไรนะ มาลูกมา มาเมียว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  เสือใหญ่พี่เลี้ยงน้องหน่อยลูกเฉาก๊วยขึ้นไปละ มาลูกมา มามา เดินมาแล้ว อ้าว บาวนี่ไปสอนน้องหน่อยลูกป่า แล้วแก๊งเด็กๆ สอนน้องหน่อยลูก take care น้องหน่อย มาออกมาลงมาเดินมาเดินมา เดินมาแล้ว มาลงมาลงมาเร็วบาวนี่ลงมาข้างล่างมา มาลงมา เดินลงมาข้างล่างก็มาลงมา มาเถอะไม่มีใครเขาทำอะไรหรอก มาลงมา นอนกับพี่แหลมเหรอ เออ เออ เลี้ยงน้องด้วยนะ เออ ไม่เป็นไรหรอกลูก บ้านนี้ไม่มีใครทำอะไรนะ เดินเล่นสบายๆเลย เออ เออ เดินเล่นเถอะลูก ไม่มีใครทำอะไร เออเออ
ตอนนี้นอนสบายเลยเหรอฮะ เสือใหญ่ก็หลับ หลับเลย หลับเลย
ไมโล ให้ชื่อว่าไมโลนะ นะ คุ้นยังอ่ะมาเริ่มมาเมียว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  วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะที่เข้ามาอยู่ในบ้าน ก็ยังเดินแค่ชั้นบน ยังไม่ยอมให้ จับเนื้อต้องตัว ยังกลัวๆอยู่ แต่พี่ๆเขาก็ไม่มีใครทำอะไรนะ ตอนกลางคืนก็จะมีแม่แหลม ก็มีศักดิ์เป็นพี่แหละ มาคอยดูแลตอนกลางคืน คือจะปิดห้องนี้ไว้กลัวพี่มันนี่เขา ไม่ชอบน้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กันไว้ก่อน ให้เขาคุ้นอีกสักหน่อย โอ้บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจ วันนี้วันที่สี่ที่เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะแต่ ไม่ยอม ออก ไปไหนเลย ออกไปแค่ห้องนู้นห้องนี้แต่ไม่ยอมยังไม่ยอมลงข้างล่าง มีแม่แหลมคอยเป็น พี่เลี้ยงนะ ก็เป็นศักดิ์ ศักดิ์เป็นพี่เป็นน้องกัน คนละพ่อ แล้วก็มีเสือใหญ่เป็นพี่เลี้ยงด้วยเหรอ เก่งจังเลยลูก
เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บอาหารออกนะ คือให้กินตอนเย็น ให้หิวจะได้ออกมาจาก safe zone ใต้เตียงสักที ไม่งั้นก็ไม่ยอมออกมา ออกข้างนอก ออกมาก็กินอยู่แค่ตรงนี้ ไม่ยอมลงไปข้างล่าง ไม่ยอมอะไร เก็บออกดีกว่า เนาะ เก็บไม่ให้ ไม่ให้อยู่บนนี้ละ ไม่งั้น ไม่งั้นออกมาก็อยู่แค่ตรงนี้ ไม่ยอมลงไปข้างล่าง ไม่ยอมไป พบปะ ผู้คน แล้วเมื่อไหร่จะได้ ชิน เมื่อไหร่จะยอมให้เราจับตัวไปดีกว่า
วันนี้ก็เป็นวันที่แปดที่ไมโลเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ ก็ ยอมให้จับตัวบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีอาการกลัวหวาดกลัวอยู่บ้างนะ <laughs> สรรหา ของมาให้กิน วันนี้ทำข้าวผัดก็เลย ให้กินไปหน่อย ให้กิน พยายามจะสร้างความคุ้นเคย ให้เอาใส่กรงไว้จะได้แบบเห็นเราเห็นพี่ๆ จะได้แบบว่าเอออะไรนะ ลดความเครียดลด ให้คุ้นน่ะ ยอมให้ลูบหัวแล้ว แต่แบบว่า ก็ยังยังไม่เข้าหา ตาเอ ไมโล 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 ซื้อปลอกคอมาใส่ให้แล้ว
ทำไมล่ะมันลำ ตูดมันตุ๊กตามันโดนตูดหรือยังไง ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ เด็กขี่จักรยานเล่นหน้าบ้าน ก็เลย สนใจใหญ่ เอาเกาพุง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 จักรจีจักรจี จักรจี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 เกาพุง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  พุงเกาพุงเอาเอาเอาโหอารมณ์ดีละอารมณ์ดีละ คึกคึกฮึกเหิม ฮึกเหิม ตูดโด่งเลยเอาเอาเอาตูดโด่งเลยเอาเอาเอา อารมณ์ดีละอารมณ์ดีละ โอ้โหอารมณ์ดีแล้วอารมณ์ดีแล้วโอ้โหมันฮึกเหิมฮึกเหิม เฉาก๊วย ให้น้องกินหน่อยลูกนะ เฉาก๊วยให้น้องกินข้าวหน่อยนะคะ อารมณ์ดีแล้วโอ้โห โอ้โหอ่ะอ่ะอ้อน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  อืมอืมอืม อารมณ์ดีแล้วอืมให้เกาพุงแล้วอ่ะเกาพุงเกาพุงเกาพุง เกาพุงเกาพุงเกาพุง ได้กัญชาแมวมาจากตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ บันเทิงเริงใจกันใหญ่ เมโลชอบไหมหืม ชอบเปล่า
ลักกี้ไม่เล่นเหรอ ฮะเนี่ยไม่เอาเหรอ เอาไหม เอาไหม พี่มันนี่เล่นแทนละอ่ะ เออเออเข้าห้องน้ำลูกเข้าห้องน้ำเก่งมาก บราวนี่ทำไมไม่เข้ากระบะทรายเราอะ ดูน้องเนี่ยน้องยังเข้ากระบะทรายเป็นแล้วเนี่ย ว้าไอเด็กคนนี้เนี่ย ดูน้องเป็นตัวอย่างเนี่ย
ไว้จะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ว่าชีวิตแมวๆน้องๆเป็นยังไงบ้างนะคะ รับรองว่าทุกคนอยู่กันสุขสบายค่ะ เพราะว่าทาสก็รักเด็กๆทุกคนนะคะ